ตอนที่233รู้แล้วก็ไม่ต้องพูดออกมา นางหวงส่ายหน้าแล้วพูดกับนางเฟิงว่าเด็กคนนี้ไม่รู้จักอายต่อไปต้องรบกวนให้เจ้าใจกว้างกับนางหน่อยแล้ว ไอหยาข้าชอบเด็กอย่างเสี่ยวเว่ยไร้เล่ห์เหลี่ยมน่ารักจะตายไปนางเฟิงพอใจที่สุด นางชอบหนุ่มสาวคู่นี้นานแล้วเวลาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันช่างน่ามอง ทว่าหานเอ๋อของบ้านนางถ้าไม่เย็นชาก็ถูกเสี่ยวเว่ยยั่วโทสะจนเสียอาการนอกนั้นก็ไม่มีสิ่งใดน่าสนใจอีก นางยังรู้สึกกลัวอยู่เลยแต่ใครจะรู้ว่าบุตรชายเมื่อได้รู้ความก็รู้ขึ้นมาทันทีเสี่ยวเว่ยเป็นเด็กที่น่าสนใจถึงเพียงนี้ต่อไปในบ้านจะต้องไม่เงียบเหงาแน่นอน นางเฟิงชอบเห็นท่าทางตอนโดนยั่วโทสะของบุตรชายที่สุด ตกบ่ายป้ากุ้ยฮวาเข้ามาทำงานก็ยังนำเห็ดมาอีกหนึ่งตะกร้าเมื่อวานฝนตกตอนที่ต้าหยากับพวกพี่น้องเข้าไปเก็บของป่า นางได้เก็บกลับมาไม่น้อยพวกนี้จึงแบ่งไว้ให้พวกเจ้าตุนกับไก่ นางหวงกำลังจะพูดบางอย่างออกมาอย่างเกรงใจแต่หลินเว่ยเว่ยรับมาอย่างง่ายดายอายาเห็ดหอมเห็ดฟางเห็ดนางรมแถมยังมีเห็ดมันไก่ด้วยป้ากุ้ยฮวาตอนนี้บนเขามีเห็ดเยอะหรือไม่ถ้ามีหลักก็ให้คนในหมู่บ้านเก็บมาตากแห้งข้าจะรับซื้อตามราคาตลาดทั้งหมด ป้ากุ้ยฮวาและแม่ซัวถัวได้ยินดังนั้นก็เผยสีหน้าดีใจพลางพยักหน้ารับทันทีเยอะสิเมื่อก่อนไม่มีใครกล้าขึ้นไปเก็บพอเมื่อวานฝนตกมันก็ผุดขึ้นมาหมด หลินเว่ยเว่ยได้ว่าสถานที่ปลอดภัยของภูเขาไม่กี่ลูกรอบฉือลีโกไว้แล้วเมื่อก่อนยังพอมีพวกหมูป่าอยู่บ้างแต่ตอนนี้สะอาดหมดจนผลไม้ป่าหรือของป่าด้านในก็ถูกเก็บจนหมดแต่พวกเห็ดหรือเชื้อราต่างๆมีไม่น้อยแค่ยามเช้านี้หลิวต้าหยาก็สามารถเก็บได้ตะกร้าใหญ่แล้วแม้จะตากแห้งก็ยังมีน้ำหนัก 5-6 ชั่ง ป้ากุ้ยฮวาฉีกยิ้มจนหน้าบานตอนลุงต้าซวนของเจ้าขึ้นเขาไปเก็บของป่าก็เก็บเห็ดโคนได้จำนวนมากในป่าต้นเจินเดิมที่จะเก็บไว้ตุนให้เด็กๆกินเย็นนี้หากได้ยินว่าเจ้ารับซื้อเขาจะต้องกินไม่ลงแน่นอน แม่ซัวถัวก็พยักหน้าแล้วให้คำชี้แนะหลินเว่ยเว่ยนางหนูรองเจ้าอย่าเพิ่งใจร้อนรับซื้อเห็ดอย่างไรก็ควรไปถามตลาดในเขตเริ่นอันก่อนว่ารับซื้อหรือไม่พวกเรารู้ว่าเจ้าอยากหาช่องทางทำเงินให้คนในหมู่บ้านแต่จะทำให้ตนเองลำบากแทนไม่ได้ ท่านวางใจได้ข้าไปสืบข่าวมาแล้วว่าเห็ดจากภูเขาต้าชิงของพวกเรามีคุณภาพเป็นเลิศมีพ่อค้าต่างถิ่นเข้ามารับซื้อทุกปีเพียงแต่ปีนี้ค่อนข้างพิเศษหน่อยเท่านั้นข้าได้ยินว่าเห็ดราจากภูเขาต้าชิงเป็นที่นิยมมากไม่ต้องกังวลว่าจะขายไม่ออก หลินเว่ยเว่ยครุ่นคิดรอให้ลู่เหวินจวินมารับเมล็ดสนปากอ้าไปแล้วค่อยถามเขาว่าจะเอาเห็ดกลับไปเมืองหลวงบ้างหรือเปล่า เมื่อเอ่ยถึงโจโฉโจโฉก็มาเพราะเที่ยงของวันถัดไปเขนียวหลินเหวินกำลังใช้ไม้เท้าเขียนอักษรอยู่ในลานบ้านกับเด็กทั้งสองด้วยความเบื่อหน่ายนางก็ได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้าน ข้าไปเปิดประตูเองหลินเว่ยเว่ยดีดกายลุกขึ้นแล้วเดินไปเปิดประตูอย่างมีความสุข นางทำงานจนชินแล้ว ดังนั้นการนั่งอยู่ในบ้านเฉยๆจึงเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นชิน หืมนี่นางเกิดมาเพื่อทำงานหนักสินะ เมื่อประตูเปิดออกนางก็เห็นลู่เหวินจวินในรูปลักษณ์หล่อเหลาองอาจและหนิงตงเซิ่งที่ยืนยิ้มอบอุ่นรออยู่หน้าบ้าน หืม เหตุใดท่านทั้งสองจึงมาด้วยกัน หลินเว่ยเว่ยเบี่ยงตัวแล้วเชิญทั้งสองคนเข้าบ้าน คุณชายลู่ทางท่านยังราบรื่นดีหรือไม่ เหตุผลที่นางถามเช่นนี้ก็เพราะลู่เหวินจวินมาช้ากว่ากำหนดไป 2 ถึง 3 วัน ลู่เหวินจวินกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ยังพอไหว มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยทว่าประเดี๋ยวก็แก้ไขได้แล้ว ช้าไป2-3 วันข้าจึงมาเพื่อขออภัยโดยเฉพาะหลินกูเหนียงคงไม่ถือสาใช่หรือไม่ ขณะที่พูดเขาก็ยื่นของขวัญให้ขนมหนึ่งกล่องแถมยังเป็นของร้านขายขนมและผลไม้อบหนิงจี้ ชุดพู่กันและแท่นฝนหมึก2ชุดยังมีพวกเครื่องประดับของสาวน้อยและผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดอีก2ม้วน เจ้าหมอนี่รอบคอบใช้ได้ของที่มอบให้ล้วนเป็นของที่บ้านตระกูลหลินได้ใช้ หลินเว่ยเว่ยจึงกล่าวพร้อมรอยยิ้มคุณชายลูกเกรงใจเกินไปแล้ว ซื้อของมาตั้งมากมายเช่นนี้ แม้ไม่ได้ทำเพื่อขออภัยแต่ก็เก็บไว้เป็นของขวัญที่มาเยือนหากมามือเปล่าจะไม่เสียมารยาทเกินไปหรือ เมื่อเห็นแขนที่โดนพันผ้าไว้ของหลินเว่ยเว่ยเขาก็รีบออกคำสั่งกับบ่าวของตนหมิงเยเว่ชิงเฟิงนำของขวัญเข้าไปให้หลินกูเหนียง หนิงตงเซิ่งสำรวจบ้านชาวบ้านธรรมดาหลังนี้กำแพงทางทิศตะวันตกมีเตาอบที่ก่อด้วยอิฐหลายเตาพวกหญิงสูงวัยและเด็กสาวที่อยู่แถวนั้นกำลังยุ่งอยู่กับงานเนื้อแผ่นที่เพิ่งอบเสร็จส่งกลิ่นหอมเข้มข้นอบอวลในอากาศ บนพื้นและหลังคาบ้านปูด้วยเสื่อกกและเสื่อฟางผืนสะอาดด้านบนเป็นผลไม้อบแห้งและเชื่อมชนิดต่างๆแอปเปิลอบแห้งสาลี่อบแห้งบลูเบอรี่และองุ่น เมื่อเดินเข้าสู่กำแพงทางทิศใต้มีเพิงไม้ตั้งสะดุดตาด้านในมีเตา2-3หลุมกำลังมีไฟลุกไหม้ผู้หญิงหลายคนกำลังกวนแยมอยู่ที่เตาบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยความหวังและชีวิตชีวา แม่ซัวถัวเห็นชายหนุ่มสองคนที่สวมชุดสง่างามเดินตามหลังเข้ามากับหลินเว่ยเว่ยจึงยับยั้งชั่งใจในความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหวนางหนูรองคุณชายทั้งสองท่านคือ พวกเขาน่าหรือเป็นแขกสูงศักดิ์ที่สุดของเราท่านนี้คือคุณชายลู่มาจากเมืองหลวงแค่ชั่วอึดใจก็สั่งเมล็ดสนของเรา20,000 ชั่งส่วนท่านนี้คือนายน้อยแห่งร้านขายขนมและผลไม้อบหนิงจี้ผลไม้อบแห้งเนื้อแผ่นที่พวกเราทำแล้วก็ยังมีแยมผลไม้ล้วนส่งให้ร้านของเขาหลินเว่ยเว่ยแนะนำด้วยรอยยิ้ม เจียงโม่หานเดินเข้ามาพร้อมท่าทางของเจ้าบ้านคุณชายทั้งสองเชิญด้านในเชิญนั่งก่อนน้องสี่ไปยกชาให้แขก มุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือของลานบ้านใต้ร่มไม้ใหญ่ของต้นพลับมีศาลาโดดเด่นตั้งอยู่มีไผ่เขียวตั้งเป็นเสามุงหญ้าเป็นหลังคาทว่าไม่เรียบง่ายแม้แต่น้อยตรงกันข้ามยังดูมีความน่าเกรงขามพอสมควร ศาลานี้เป็นความต้องการของบัณฑิตหนุ่มโดยมีหลินเว่ยเว่ยเป็นคนสร้างมันทั้งกันแดดกันฝนมีโต๊ะหินอยู่กลางศาลาเวลากินข้าวก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีมูลนกหรือแมลงตกลงมา บนศาลามีป้ายคำว่าศาลาเถาหรานซึ่งเจียงโม่หานสลักขึ้นมากับมือมันค่อนข้างทรงพลังโดยมีความหมายว่าสุขใจลืมกังวลหลินเว่ยเว่ยล้อเขาว่าเพราะของอร่อยจึงทำให้เจ้าลืมเรื่องกังวลใช่หรือไม่เขาจึงตอบกลับสั้นๆรู้แล้วก็ไม่ต้องพูดออกมา ขณะมองเจียงโม่หานแล้วหนิงตงเซิงก็ค่อยๆขมวดคิ้วพลางถามว่าเหตุใดท่านมาอยู่ที่นี่เหตุใดทุกที่ที่มีหลินกูเหนียงอยู่จะต้องเจอท่านตลอดท่านคอยเดินตามก้นนางหรือ เจียงโม่หานเลิกคิ้วแล้วฉีกยิ้มดั่งไม่ได้ยิ้มบ้านของว่าที่คู่มั่นเหตุใดข้าจะอยู่ไม่ได้ ว่าที่คู่มั่นสีหน้าของหนิงตงเซิงเปลี่ยนไปทันทีเขาหันไปมองหลินเว่ยเว่ยกูเหนียงมั่นแล้วหรือ หลินเว่ยเว่ยหยิบชุดชงชาสำหรับรับแขกออกมา จากนั้นก็ใส่ใบชาลงไปพอน้ำบนเตาดินเดือดแล้วนางก็เทลงในถ้วยชายังหรอกทว่าก็อีกไม่นานแล้ว หลังได้ยินนางกล่าวเช่นนั้นสีหน้าของหนิงตงเซิงก็ดูผ่อนคลายขึ้นทันทีแต่แล้วมันก็กลับมาเคร่งเครียดในชั่วอึดใจเดียวอีกไม่นานแล้วหมายความว่าอย่างไร เจียงโม่หานกวาดตามองอีกฝ่ายความหมายก็คือทั้งสองครอบครัวตกลงกันเรียบร้อยแล้วรอเพียงฤกษ์ดีอีก9วันข้างหน้าก็เริ่ม3หนังสือ6พิธีการหนึ่งได้เจ้าหนุ่มเอ๋ยเจ้าหมดโอกาสแล้วหนิงตงเซิงไม่สนใจเขาทว่าหันไปพูดกับหลินเว่ยเว่ยแทนท่านเพิ่งอายุได้เท่าไรเองมั่นตอนนี้จะไม่เร็วไปหน่อยหรือ13หนังสือ6พิธีการคือขั้นตอนการสู่ขอเจ้าสาวแบบจีนโบราณโดยการแลกเปลี่ยนหนังสือ3ฉบับระหว่างตระกูลและการดำเนินตามพิธีการะ6ขั้นตอน